นั่นไง
ระเบิดใส่แล้ว skill ไอ้เหี้ยโดนเวนไคฟรี เอาตัว
ทีโม ลักซ์
แล้วดัตเบดมันไม่ลงหนแล้วไหม เดี๋ยวกูไอ้เหี้ยพอดอะแพนด้า
สัตว์พอได้ เพชรตาทำไม
แพนด้า
เอกบังหน่อยเอกไฮโลเอกบังเอกไฮโล
กูเอง
บ้า
เอกบังเอกบังเราบังเราเอกบัง
มาละ
มันตีป้อมมันละ
ไอ้นาสัตว์เอ้ยนี่ไงเจอกู
กูชน
กะ
ตีนาทัศตีกูตีนาทัศตีนาทัศอย่างเดียวตีนาทัศอย่างเดียวตีนาทัศอย่างเดียว
โอ้ นี่ เอามันเอามันเอามัน
กูสิงมา
ไกลล่างเพื่อนไกลล่างไกลล่างไกลล่าง
เดี๋ยว
ไปเลยไปเลยทอมมี่
ไกลล่าง
มานี่
ไปเลยทอมมี่
มานี่เดี๋ยวทุบ
วินเดอร์บอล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 
โอ้ ทอมมี่ ยิงบิดแข็งต่อมานี่ เดี๋ยวมึงมานี่เหี้ย
โอ้ยเก็บป้อมเก็บคี เหี้ย
โอ้เหี้ยมังกร
เอ้า
อุ้ย
อ่า
เสือ
เอ้าทำไมอยู่ตรงนี้ ไอ้เหี้ยอยู่
ตายนะมึงตายนะมึงตายนะ
ในพุ่มตรงนี้
มี
ไอ้เหี้ยมันมาจากไหน
มานะกูหมด
แพทแพทลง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 
เฮ้ยไอ้เชี่ยโคตรเก๋า อาถอกคุงกำลังมา
มันอยู่นี่กันเต็มเลยนะ บอกให้ก่อน นั่นนะ วิ่งวิ่งวิ่งกู เร็ว เร็ว
ให้มันคุยกับผัวเด็กมันไว้นะนั่นนะ
เฮ้ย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 
หัวเด็ก
เอาลาก่อนลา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 
พี่โดน ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
มึงต้องมาค่ายกู
เฮ้ยมันยังไม่กลับ
กูลากเข้าได้
ไม่มัน
โอ้โหดูกูกัดดิเฮ้ย ปุ้ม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  อาทัดกูไส้เลยข้าถัดไป
ไอ้เหี้ยดูมันหมุนดิ
เฮ้ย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 ฟิว
เหี้ยมีขี้
เฮ้ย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 ไอ้ปิ้ว
โอ้โหเหี้ยโคตรน่าเกลียดเลยเมื่อกี้
ยอมเลย
ตรงนี้อะไรนะ
นี่ไงสัตว์
มาแล้ว
มาเลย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 
สาด
ไอ้เหี้ยมานาหมดเพิ่งเห็นไอ้เชี่ย กูมานาหมด
อย่าไปเตะ
เอ้ยเอ้ย ไม่ได้แล้วมันแฟดไปแล้วมันแฟดไปแล้ว
ปุ๊บ
จิ๋ว
ปุ๊บ
อี หาเห็นยาโอสุดหอมหวานไหม
ไอ้เหี้ย
เชี่ยกูไม่โดน
หวานเลย
ไอ้เหี้ย
ยาวสุดหอมหวานอ่ะ
เห็นมึงเห็นไหม เชี่ยรักกันเล่นไม่เป็น กูขอได้ไหม
กูก็เล่นไม่เป็น
สันนี่ล้านหมดเลย เล่นก็ไม่เป็น
กูเดินโง่
แล้วตายได้ไงนะ
รักเล่นไม่เป็น
เรื่องเงียบเลยนะ
เอาเฮียติดเดี๋ยว
เนี่ยแบบ
เอ้า เอาคนนึกว่าแม่งเตะไป
แค่มาขัดเพื่อที่
มันแปด
อีกไอ้เหี้ย
จะให้ไม่โดน
โอ้โหยังมึงชน
เห็นไหม
โอ้ยเหี้ย
ชนคน มึงชนคนเลย
หลอดมันหายวับเลย
เหี้ยออโต้เดียวมีอันติใช่ไหม งานติกูได้นะ
มี
ใส่แตกเหี้ยมึง
ริเวอร์เฉินไอสัตว์
energy หมดอ่ะเหี้ยพอแล้วเหี้ยเกมล่างมีอยู่จริง มึงดูกูกดแดชจน
โดน ริเวอร์เฉิน
กู กดแดชจนกูมีเกราะ1,600
ไหวนี่ครับนอน
กูไม่เห็น
รักรักรักเดินมา กลับมานิ่ง
อือ หมด
ตาย
ตาย
หมด
อย่านิ่ง เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
เดินเข้ามา
อย่าล้างหากู
ไอ้เหี้ย แม่ง